ศ.ราชวงศ์ นำมาสู่เพื่อชัยชนะ
สามสิบหกสิบสามสิบเจ็ดสิบครับขออนุญาตนะครับขออนุญาต ขึ้นสูงสูง ลงใกล้ๆเห็นมันเป็นสุขสุขคนไปที่เว้นจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
หมู่มันพาไป บินสูง
เอาหน้าหลังให้ครับ
หัวไปจะไม่ยอมรับเปิด
ครับ เป็นบั้งไฟย้อนไปทั้งหลังครับ อ่ามุมกล้องก็สิเบิ่งกลับๆแน่นะครับ แต่องศานี่สูงนะครับ
ปุ้ยขึ้นไปได้
ดันโต หัวไฟยังมาเยี่ยม ยังนะครับยังเปิด นี่มันจะไม่เปิด นี่มันจะไม่เปิด เป่าสิบคะแนน
มึงเปิดกูเหมิด
ร้อย สิบวิผ่านไป อีกสองร้อยหกสิบ
ใส่หัวมันเคลื่อน ควันติดบางบาง
หางดี นะเอาดีไปก่อนเพราะว่าเลขเจ็ดสิบ
เบา เบามาก
เนี่ยเขาเลย
เลือดตัวอยู่ที่กลุ่มควันเจ้าของนะครับมองสามงามพอดีนะครับ มองสามแยก อยู่ในกลุ่มควันมองสามแยก ก่อนติดตลอด อย่ากองบ่เห็น นะขอให้โชว์ให้มากันทั้งสองกำสองฝ่ายนะครับเอาความมั่นใจซอยนะครับ ออกมาในช่องน้ำเงิน หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวเข้ากลุ่มควันไล่ขวางนะครับอีกประมาณหนึ่งว่า
สองร้อยผ่านไป
เลื่อนตัวอยู่ในกลุ่มควันนะครับ กลางกลุ่มควันเลย คอยโยกคอยเคลื่อนยังเน้นเบาๆ กล้องขยายมันไม่เห็นไง นับเจ็ด ได้ค่า บักงอกมันพี่น้องทั้งสุรินทร์ เบิดบางนี่กับเมื่อเรื่องมาเอาไหม ได้ทุเรียน ได้ค่าบักดอกขึ้นน้ำบ่
กับจากกันลงมาอีกร้อย ในคือได้ยินเปลือกมันนั่นแหละบักทุเรียนกระดาษ
แน่
พอมากๆครับ <coughs> ตอนนี้กล้องกระแงน
สองร้อยแปด
สี่สิบห้า องศาครับ บั้งไฟยังสูง
เบิ่งน้ำเบิ่งน้ำ
นี่คือ
ต่อไป
ลำตัวของศ.ราชวงศ์ครับ
สามเจ็ดสามหกแต่ละบ่องละบ่องนะครับแต่เบิ้ง
ครับเบิ่งน้ำ
แต่ที่แน่ๆนั้นเบิ้งเลขเจ็ดสิบคนละ ยี่สิบกว่าพันแล้ว
นะครับ ตอนนี้ทำมุม สามสิบองศา
ของวีไปนะ
ก็ยังสูงครับ
สี่สิบผ่านไป
กับพี่น้องเบิ่งเด้อท่านเลขเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้านี่ให้เบิ่งได้นี่ เดี๋ยวมันจะว่านั่นนี่ ฮะ ให้เบิ่งนะครับให้เบิ่ง อ่า นี่กำลังจะหกสิบห้า กินบ่หลาย
เอาคอยต่ำลงมาครับ
กับยังทำเวลา ตามลงมา สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบ
กับเราเป็นต้นแดงนะครับตอนนี้ส่งตอนมาแล้วนะครับส่งตอนมัน นะส่งตอนมาแล้วเชิญนะครับ กับเขาแดง